หลังจากที่วัวอสรพิษมรกตฟื้นคืนชีพแล้ว เขาก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นมังกรสีฟ้า และความแข็งแกร่งของเขาได้ทะลุระดับ 99 ราชทินานามพรหมยุทธเทพมังกร วัวอสรพิษมรกตเป็นเจ้าแห่งป่าซิงโต ในส่วนแรกของดินแดนโต้หลัว เพราะวัวอสรพิษมรกตมีเลือดมังกรอยู่ในร่างกาย เขาทำงานอย่างหนักเพื่อฝึกฝน เขาหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสามารถเปิดใช้งานสายเลือดมังกร และพัฒนาเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไป วัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันถูกไล่ล่าโดยปีปีตง และในที่สุดพวกเขาก็สังเวยตัวเองให้กับถังซาน หลังจากที่วัวอสรพิษมรกตสังเวยตัวเองแล้ว ในที่สุดเขาก็สมหวังตลอดชีวิตของเขา หลังจากกลายเป็นวงแหวนวิญญาณของถังซานแล้ว วัวอสรพิษมรกตก็พัฒนาเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์สีฟ้า ในที่สุดทักษะวิญญาณที่ 9 ของถังซาน ซึ่งก็คือวิญญาณของมังกรวัวอสรพิษมรกตนั้น คือรูปแบบมังกรสีฟ้าของวัวอสรพิษมรกตหลังจากที่ถังซานกลายเป็นเทพ ถังซานก็ใช้พวกเขา ในเวลานี้วัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันฟื้นคืนชีพด้วยวิธีลึกลับ หลังจากนั้นวัวอสรพิษมรกตก็เข้าสู่ดินแดนเทพโดยตรง หลังจากฟื้นคืนชีพ นอกจากนี้ยังแหกกฎที่ว่าวิญญาณสัตว์ร้ายไม่สามารถกลายเป็นเทพเจ้าในดินแดนเทพได้ วัวอสรพิษมรกตก็มีเช่นกัน หลังจากที่วัวอสรพิษมรกตกลายเป็นเทพ เขาได้เสร็จสิ้นการวิวัฒนาการ และกลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์สีฟ้า แม้ว่าวัวอสรพิษมรกตจะไม่ใช่สายเลือดมังกรบริสุทธิ์ แต่มังกรศักดิ์สิทธิ์สีฟ้าก็มีความแข็งแกร่งที่ไม่ด้อยกว่ามังกรที่แท้จริงในราชวงศ์ถัง หลังจากที่ถังอู่ถงลงไปยังดินแดนโต้หลัว วัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันได้รับความไว้วางใจจากถังซานให้ติดตามถังอู่ถง หลังจากเข้าสู่ดินแดนโต้หลัวแล้ว ความแข็งแกร่งของวัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันก็ถูกผนึกและกลายเป็นระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ อย่างไรก็ตาม เขาคือผู้นั้นอย่างแน่นอน ราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ ที่ทรงพลังที่สุดบนดินแดนโต้หลัว แม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธ์เทพมังกรมู่เอินก็สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้เท่านั้น คราวนี้ฮั่วหวีเฮาเมื่อเขาบุกทะลุเข้าสู่ทะเลวิญญาณของหวังตง เขาได้เรียกผนึกที่ถังซานทิ้งไว้ในร่างของถังอู่ถง ถ้านอนไม้น้ำแข็งเทียนเหมิงไม่ได้ค้นพบมันทันเวลา ชีวิตของฮั่วหวีเฮาเกือบจะถูกฆ่าตาย ราชาวานอนไททันค้นพบว่าผนึกของหวังตงถูกสัมผัสแล้ว ราชาวานอนไททันกระตือรือร้นที่จะไปที่สถาบันสื่อไหลเคอร์เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับหวังตง โชคดีที่ราชาวานอนไททันถูกหยุดโดยวัวอสรพิษมรกตพวกเราสามารถเห็นว่าวัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันปรากฏในรูปภาพของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่ราชาวานอนไททันยังคงรักษาสภาพดังเดิมเอาไว้ เพราะในเวลานี้วัวอสรพิษมรกตได้กลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์สีฟ้า พวกเราจะเห็นได้ว่า มีวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นบนหัวของวัวอสรพิษมรกตและร่างกายของวัวอสรพิษมรกตได้เปลี่ยนจากรูปวัวอสรพิษมรกตกลายร่างเป็นมังกรและยังเติบโตมีกรงเล็บมังกรอีกด้วยอย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าวัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันที่นี่ไม่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ในนิยายต้นฉบับวัวอสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันได้กลายร่างเป็นมนุษย์และกลายเป็นเจ้าสำนักปรมาจารย์วิญญาณทั้งสองของสำนักห้าวเทียนแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอย่างมากเมื่อฮั่วหวีเฮาเข้าสู่สำนักห้าวเทียนเป็นครั้งแรกพวกเขาสามารถมองผ่านวงแหวนวิญญาณของฮั่วหวีเฮาได้อย่างรวดเร็วว่าเป็นการสังเวยสัตว์วิญญาณอายุ 400,000 ปีและยังอาศัยอยู่กับเขาเป็นเวลานานอีกด้วยหวังตงไม่รู้ด้วยซ้ำเกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณอายุ 400,000 ปีของฮั่วหวีเฮาราชทินานามพรหมยุทธ์เทพมังกรระดับ 99 เพียงเดาว่าวงแหวนวิญญาณของฮั่วหวีเฮานั้นเป็นวงแหวนวิญญาณ 100,000 ปียิ่งไปกว่านั้นวัวอสรพิษมรกตยังค้นพบว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้น้ำแข็งขั้นสูงสุดของฮั่วหวีเฮามีอายุ 400,000 ปีและเป็นการเสียสละของวิญญาณสัตว์ร้ายขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ